แผนเทรดวันนี้นะครับสนับสนุนโดย b o k Eightcap ผู้นำด้านเทคโนโลยีการเทรดเป็นโบรกเกอร์สัญชาติ Australia นะครับให้บริการมากกว่า สิบสาม ปี แล้วก็ยังมี Top License อย่าง เอ ซิก โด่งดังในสายการเทรดทองสุดๆนะครับด้วยค่า spread เฉลี่ย สิบสอง จุด แคบที่สุดในตลาดแล้วก็ยังไม่มีค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมอีกด้วยนะฮะไม่ว่าเราจะเป็นสาย Scalping Sniper หรือว่า Day Trade เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็สามารถเทรดได้ลื่นไหลด้วยระบบเสถียรสามารถออกออเดอร์ได้ไวมากระดับ สี่ มิลลิวินาทีนะฮะไม่จำกัดระยะเวลาถือออเดอร์อีกด้วยเราสามารถเทรดชนข่าวได้สบายนะฮะและที่สำคัญเป็นเจ้าแรกๆที่พานักเทรดไทยเนี่ยทำการเทรดได้บน TradingView ถ้าเราเทรดทองอยู่แล้วนะครับต้องนึกถึง โบรก Eightcap ทุกคนสามารถสมัครเข้าร่วมเทรดกับ โบรก Eightcap ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับ trader ชาวลาวสามารถเทรดกับ Eightcap ได้แล้ววันนี้เปิดบัญชีง่ายๆเพียงแค่ใช้บัตรประจำตัวก็สวัสดี trader ทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มาวางแผนเทรดทองคำกันเหมือนเดิมก็สำหรับแผนของเมื่อวานนะครับที่ผมให้ไว้ก็จะเป็นช่วงย่อ sell ชุดนี้นะครับแต่ว่ากราฟราคาเขาไม่ได้ย่อขึ้นไปนะฮะเขาก็ไหลลงมาเรื่อยเลยนะฮะตรงชุดนี้นะผมก็มีโซนรับอยู่ที่สี่สองถึงห้าสองนะครับรอ confirm นะครับกราฟก็ได้มีการเบรกลงไปนะฮะก่อนที่จะกลับขึ้นมานะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราสังเกตเรื่องของการฟอร์มตัว confirm นะฮะฟอร์มตัวอย่างที่ผมวาดไว้นะครับก็คือการเบรกโครงสร้างขึ้นนะฮะชุดนี้อ่ากราฟเขาก็มีการ break แล้วก็ retest ชุดนี้ขึ้นไปนะฮะถ้าเกิดว่าใครดูเรื่องของ pattern confirm ไม่เป็นนะฮะก็อาจจะไม่ได้ของนะครับชุดนี้นะแล้วก็โซน supply sell นะครับผมแจ้งไปใน Telegram นะครับว่ากราฟเข้าโซนนะครับตรงนี้ผมก็ได้ของไประยะหนึ่งนะครับตรงนี้ประมาณอ่าห้าร้อยจุดนะครับตรงนี้นะครับก่อนที่กราฟราคาจะเบรกขึ้นไปนะแล้วก็โซนที่ให้ไว้ก็เป็นเพียงแค่ reaction สั้นๆเท่านั้นนะครับถ้าสังเกตนะครับเรื่องของโครงสร้างนะครับจะเห็นว่าเมื่อกราฟเข้าโซนเนี่ยเขายังไม่ได้มีการเสียโครงสร้างลงมาเลยนะครับเห็นไหมฮะขึ้นไปนะครับแล้วก็ตรงนี้ย่อลงมาแล้วก็ขึ้นไปเรื่อยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับให้เห็นว่าถ้าเกิดว่ากราฟยังไม่ได้มีการเสียโครงสร้างนะครับเสียโครงสร้างในที่นี้นะครับจะต้องเป็นแบบนี้นะขึ้นไปแล้วก็มีการ CHoCH ลงมาแบบนี้นะครับหรืออีกแบบหนึ่งก็คือขึ้นไปนะครับแล้วก็ไม่สามารถทำ high สูงกว่า high ก่อนหน้านะครับแล้วก็เบรกลงแบบนี้นะครับอันนี้คือการเสียโครงสร้างนะครับเข้าโซนนะครับชุดนี้เขาไม่ได้มีการเสียโครงสร้างเลยนะครับขึ้นไปเรื่อยนะครับก็เบรกต่อเนื่องนะครับช่วงค่ำเนี่ยผมไม่ได้เทรดแล้วนะครับก็เลยไม่ได้อัปเดตก็เดี๋ยวเรามาวางแผนเทรดวันนี้กันต่อนะครับว่ากราฟราคาเขาจะมีแนวโน้มปรับตัวไปในทิศทางไหนต่อได้บ้างนะครับเบื้องต้นนะครับกราฟราคาก็ปรับตัวขึ้นมานะครับจากเมื่อวานนะครับขึ้นมาถึง หมื่นกว่าจุดเลยนะครับ ขึ้นมาถึงช่วง ประมาณ สามสองห้าสอง นะครับ ตอนนี้ก็เกิด reaction นะครับ พักตัวลงไป เราต้องดูว่าเขาไป test อะไรนะครับ อ่า เป็น supply ชุดนี้นะครับ ที่กราฟขึ้นไป test นะ อ่า ประมาณนี้ ก็กราฟราคานะครับ เขาได้ ขึ้นมาเบรกถึงสอง high นะครับ high นี้แล้วก็ high นี้ด้วยนะครับ โซนที่น่าสนใจนะครับ ที่ผมจะรอนะครับ อ่า มันก็จะมีโซนนี้นะครับ ผมจะเล่นฝั่ง buy นะ เบื้องต้นนะครับ ผมจะเล่นฝั่ง buy กรอบราคานี้นะครับ สามหนึ่งเก้าเจ็ด ถึง สามสองหนึ่งสอง นะครับ เป็นโซนที่น่าสนใจนะครับ ในการเฝ้าระ อ่า เฝ้าระวังนะครับ โซนอาจจะกว้างนิดนึงนะครับ แต่ว่าเราต้อง อ่า รอ confirm ภายในโซนนะครับ โซนนี้ อ่า ผมให้เป็นโซน demand โซนหนึ่งนะฮะ ตรงนี้ถ้าเช็ค retracement จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปดจุดสอง นะครับ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งโซนนะครับ ช่วง ประมาณนี้ สามหนึ่งแปดหก ถึง สามหนึ่งหกแปด นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเป็นโซนเฝ้าระวังนะครับ อ่า ประมาณนี้นะฮะ สามหนึ่งหกแปด ถึง สามหนึ่งแปดสี่ นะครับ สองโซนนะครับ ผมจะรอ buy นะครับ ที่ผมไม่รอ sell เพราะว่าชุดเนี้ยเราอาจจะ sell ไม่ทันละนะครับ เราอาจจะไม่ได้ sell ต้นเทรนนะครับ ตอนกราฟพักตัวลงมานะครับ ก็จะผมก็จะมองว่ากราฟมีโอกาสที่เขาจะยก low นะครับ ยก low แล้วขึ้นไปต่อได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะมีแต่โซน buy นะครับ สองโซนนี้นะฮะ กรณีต่ำสุดเลยนะครับ ก็คือจะเป็น โซนนี้นะครับ สามหนึ่งห้าสอง ถึง สามหนึ่งสามศูนย์ นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณ สามห้าถึงห้าสอง นะครับ อันนี้กรณีถ้า ทุกโซนเบรกลงมาทั้งหมดนะครับ ก็จะมีโซนนี้ที่ผมเฝ้ารออยู่นะฮะ ซึ่งจังหวะกราฟเบรกเนี่ยเราสามารถ follow sell ได้นะครับ เพราะเรามีเป้าหมายต่อไปนะครับ ในกรณีกราฟเบรกโซนแรกได้เนี่ยเราสามารถแบบ หา อ่า confirm follow sell นะครับ ลงมาอ่าโซนด้านล่างนะครับ แต่ในระหว่างกราฟเข้าโซนเนี่ย เราก็ดู confirm นะครับ ตามโซนที่ให้ไว้นะ อันนี้ประมาณนี้นะครับ ทุกการเบรกนะครับ เราจะลุ้นการ retest นะครับ เบื้องต้นนะครับ โซนแรกนะครับ ดูที่โซนแรกไปก่อน เป้าหมายนะครับ ในกรณีถ้าเกิดว่าเราได้ ออเดอร์ buy ขึ้นไปไปที่ไหนได้บ้างนะครับ เป้าแรกนะผมอยากให้มองไปที่ สามสองสามหนึ่ง นะครับ โซนนี้นะฮะประมาณนี้นะครับ ถ้าเข้าโซนแล้วนะครับ เราได้ของเนี่ย ถือไปหาเป้าหมายที่ สามสองสามหนึ่ง นะครับ เป้าแรกนะครับ เข้ามาในโซนนี้ต้องระวังนะ ต้องระวังนะครับ อาจจะมีการขยับ stop loss นะครับ ขึ้นมาบังหน้าทุนไว้เพื่อความปลอดภัยนะครับ เพราะโซนเนี้ยอาจจะมี reaction ได้นะครับ อืม อาจจะร่วงลงมานะครับ ระยะหนึ่งนะครับ หรืออาจจะขึ้นไปต่อแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยต้องระวังไว้ก่อนนะครับ ถ้าถือ order buy แล้วก็อาจจะมีการแบ่งเก็บกันทุนไปนะครับ ก็ลุ้นการเบรกโซนนี้ให้ได้นะครับ ถ้าเบรกได้เนี่ยก็มีโอกาสขึ้นไปต่อนะฮะ ในส่วนของเป้าหมายต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมอัปเดตให้ภายหลังใน Telegram นะครับ เบื้องต้นผมมีโซนเฝ้าระวังประมาณนี้นะครับ ชุดนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเขายังไม่ได้มีการมา test demand นะครับ ถ้าย้อนกลับขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเราดู confirm sell ที่โซนนี้ต่อนะครับ อ่า โซนนี้ผมให้เป็นโซน supply นะ อาจจะเป็น supply ของ time frame เล็กนะครับ ชุดนี้ อ่า ประมาณนี้นะครับสำหรับแผนเทรดในวันนี้นะครับ เบื้องต้นดูไปตามโซนที่ผมให้ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะแคปภาพนี้แล้วก็ไปอัปเดตไว้ให้ที่กลุ่ม Telegram นะครับ ก็ใครยังไม่ได้อยู่ในกลุ่ม Telegram นะครับ ก็สามารถกดเข้าร่วมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ